สีแม่งโคตรเท่ กูกูเด่นสุดอะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ
เอ้า ทำไมไลฟ์ไม่ขึ้นอ๋ออ๋ออ๋อเห็นแล้ว มึงเห็นรูปที่กูส่งไปยัง
อย่างตัวนึง
มึงยังไม่หายป่วยอีกเหรอ
ไม่รู้อ่ะ มันก็ยังไม่ค่อยดีอ่ะ เหมือนจะหายแต่ก็ไม่หายสักที
เออ
เป็นอย่างนี้แหละเวลากูไม่สบาย
มันเกิดจากการพัก มันเกิดจากการพักผ่อนไม่ดีเว้ย
กูก็นอนเยอะอยู่
นอนเยอะกับ <coughs> มึงเข้าใจคำว่าทำเยอะกับทำแบบมีคุณภาพมันต่างกันปะ เออ มนุษย์ไม่ได้สร้างมาให้นอนตีสามตีสี่แบบมึงนะไอ้สัส เหี้ยโคตรเท่ shorty อันนี้แม่งเท่จัด shorty เนปจูนอะสีขาวสีขาวอะ
อ๋อเนี่ย ช็อตเป็น
เออแม่งกู shorty เนปจูนนี่เหี้ยเท่จัด สีขาวสีขาวเหมือนไอสกอร์ที่กูส่งไปเลยเว้ย เหมือนเลยสัส ริเวอร์ที่กูอยากได้สีดำล้วน มองง่ายดี เอากดเถอะพี่ เพื่อนเจ้ามาเล่นด้วยปะเนี่ย
ทีม deathmatch ละกันที่เล่น deathmatch
เออทีมเล่นใหม่ก็ได้ มัน
ป้า
อะไรพิซซ่าวะ
Match found.
เพื่อนออกมา
อ๋อเหรอ
เพื่อนหนิวเพื่อนกู
เมื่อวานกูก็เพิ่งกินพิซซ่า
เอ้ย สวัสดีเจ็ดเลยเหรอ สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ เอ๊ะ เอ้า ทำไม stream กูดับ
อ้าว เออว่ะ โปรแกรม โอ บี เอส แม่งกวนตีนมึงละไอ้เหี้ย
เอ้าก็ไม่ดับนี่
เอ้า อะไรของมึงเนี่ย
กูสิต้องถามว่าอะไรอยู่ดีเมื่อกี้แม่งก็ ขึ้นวิดีโอถัดไปมาพ่อมึงอะ
มึงเลือกตัวก่อนก่อนจะไม่ได้เลือกสัตว์
I don't try. I do.
เมื่อคืนกูทะเลาะกับเมียด้วยไอ้เหี้ย
เหรอ
เออโคตรเซ็งเลย
กูหลุดเปล่าวะ
แต่ก็ไม่ได้ ไม่หลุดไม่หลุดพี่แจ๊คไม่หลุดไม่หลุด
มึงดูแบนเนอร์มันไม่เต็ม
แบนเนอร์ไม่เต็ม เออว่ะ
อ๋อไม่หลุด อ๋อหลอน
ของกูก็ไม่เต็มเมื่อกี้
หลอนไปหมดแล้วเนี่ย ทะเลาะเมียเรื่อง
มันเป็น มันเป็นเรื่องคำคำพูดกูนี่แหละ
อือฮึ
แต่กูไม่ได้ใช้คำพูดแบบไม่ได้ใช้คำหยาบหรือไม่ดีนะแต่แค่มันเรียกว่าใช้เลือกใช้คำพูดผิดมึงเข้าใจปะ
อ่าฮะ อ่า
เออ
Reloading. Doing a thing.
โอ้โห
Out.
มึงก็ปาดออกไปเลยเนี่ยเออหัวหนึ่ง
โดนไปดิ
ทีมเราแม่ง
Precision kill. Reloading.
โอ้โห
มึงก็ยิงให้กูด้วยดิข้างซ้ายอ่ะเออ เออไอ้สัตว์
Nice and slow now.
รถ
Reloading.
โอ้ มันเกิดจากอะไรวะ
โอ้ยเชี่ยเอ้ยแม่งรู้ได้ไงวะ
Don't miss me too much. Got him.
โอ้แม่งใช้ติงเกอร์
ต่อไปกูเล่นเองทีเนี้ย คงไม่แม่นเว้ย โอ้โหไอ้สัตว์ ยืนเบียดกูอยู่นั่น
เอ้า
Reloading.
กูยังฆ่าใครไม่ได้เลย เว้ย
Get out of here. Reloading. เก่งกว่านี้ป่ะ Three for me.
Slow down. Reloading.
โดนกูสัตว์
ไอสัตว์สายมา
Gonna fall back here.
โดนกูสัตว์
ใครเสียงนี้ โอ้ พ่อมึงยิงเป็นปืนกลเลยสัตว์
Gonna fall back here. I'm out.
โอ้โหพ่อมึง
Satchel out.
ทางขวาแม่งคมจัด มาดิเหี้ย
Satchel out.
ไม่มีใครสเปรย์ปืนเก่งกว่ากู